ร่วมแสดงความยินดีกับกลุ่ม True นะคะที่สามารถคว้ารางวัลสุดยอดนายจ้างดีเด่นแห่งประเทศไทย จากทางด้านของ Top Employers Thailand สองพันยี่สิบสอง ซึ่งนี่เป็นปีที่ สี่ ติดต่อกันแล้ว ที่สามารถคว้ารางวัลแห่งความภาคภูมิใจนี้ได้ค่ะ
กลุ่มทรูประเดิมต้นปีองค์กรด้านการสื่อสารโทรคมนาคมหนึ่งเดียวของไทย ที่ได้รับรางวัล Top Employers Thailand นายจ้างดีเด่นประจำประเทศไทย สะท้อนชัดความสำเร็จการบริหารด้านทรัพยากรบุคคลอย่างมีคุณภาพ นางสาวสรินราวงศ์สุภลักษณ์หัวหน้าคณะผู้บริหารกลุ่มด้านทรัพยากรบุคคลบริษัททรูคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนกล่าวว่าเพราะเชื่อว่าคนเป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนองค์กรให้พร้อมรับมือทุกการเปลี่ยนแปลง ซึ่งกลุ่มทรูมุ่งมั่นทุ่มเท พัฒนาบุคลากรอย่างเต็มกำลัง จึงนำมาซึ่งความสำเร็จที่สามารถคว้ารางวัลนายจ้างดีเด่นประจำประเทศไทย ต่อเนื่องปีที่ สี่ และนับเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ที่ปีนี้ Top Employer Institute ประเทศเนเธอร์แลนด์ ประกาศให้กลุ่มทรูติดอันดับ top สาม องค์กรที่ได้รับรางวัลดังกล่าว ตอกย้ำการเป็น People Organization ที่นึกถึงพนักงานเป็นอันดับแรก มุ่งเน้นนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในกระบวนการบริหารจัดการบุคคล เพิ่มทักษะที่หลากหลายให้พนักงานทรูในการ transform สู่การเป็นองค์กรดิจิทัลแห่งอนาคตไปด้วยกัน ควบคู่กับการดูแลพนักงานให้ทำงานอย่างมีความสุข และมีคุณภาพชีวิตที่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งการให้ความช่วยเหลือยามวิกฤต ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ซึ่งบริษัทยังคงมีนโยบายให้พนักงานปฏิบัติงานจากที่บ้านหรือ work from home รวมไปถึงการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ทำงาน เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้เข้าถึงบริการ เอช อาร์ ได้อย่างรวดเร็วตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกจากนี้ยังปรับปรุงออฟฟิศให้เป็น Creative Living Space ที่ล้ำสมัย และยังจัดโปรแกรมพัฒนาทักษะแห่งอนาคต Upskill และ Reskill ให้พนักงานมี Power Skill และ Digital Skill อย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งกลุ่มทรูยังคงเดินหน้ามุ่งสู่ความเป็นเลิศด้านบริหารทรัพยากรบุคคล เพื่อผลักดันให้องค์กรเติบโตและก้าวหน้าอย่างยั่งยืนต่อไป
เป็นความภาคภูมิใจของบริษัท True แล้วก็พนักงานทุกคนนะคะ ก็ปีนี้เป็นปีที่ สี่ ที่เราได้ Top Employer ปีนี้ที่ที่ดีกว่านั้นก็คือว่าเราติดหนึ่งในสามด้วยของประเทศไทยทำให้เรารู้สึกภาคภูมิใจกับสิ่งที่เราทุ่มเททำงานหนักนะคะเพื่อพนักงานแล้วก็ส่วนรวม สี่ ปีนะคะที่สะท้อนก็คือว่าเราก็โดดเด่นมากๆนะคะในเรื่องของ เอช อาร์ Technology ซึ่งเราก็จะได้รางวัลจากหลาย ๆ ที่เช่นกันนะคะก็ เอช อาร์ เราเนี่ย automate เยอะมากก็ทำให้พนักงานเนี่ยทำงานง่าย อย่างเช่นโดยเฉพาะช่วง work from home เนี่ยพนักงานก็ไม่ต้องเข้าออฟฟิศเลย เรา automate ทุกเรื่องก็ทำให้ เอช อาร์ เนี่ยลดกระดาษ ลดความซ้ำซ้อน แล้วก็ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ขณะเดียวเองก็อำนวยความสะดวกสบายให้กับพนักงาน ที่อยู่ตามภูมิภาคหรือที่ไม่ได้อยู่ใน Head Office เนี่ยก็ทำให้เขารู้สึกแค่ว่าเขาติดต่อแผนก เอช อาร์ ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันนะคะ ก็ไม่ต้อง กังวลใจว่าจะไม่ได้รับความช่วยเหลือหรือการดูแล ขณะเดียวกันอีกที่ดีก็คือเรื่องของ change management เอ่อ เอช อาร์ แล้วก็เป็นเอ่อเรียกว่าเป็น change agent ช่วยในการ transform องค์กร โดยเฉพาะเรื่องของคนนะคะก็ทำให้เราเห็นว่าเอ่อเราช่วยกัน up skill re skill โดยเฉพาะเรื่องของ power skill แล้วก็ transformation เอ่อ digital skill ก็ทำให้เกิด transformation ในองค์กรอย่างเป็นรูปแบบรูปธรรม
สำหรับรางวัลนายจ้างดีเด่นประจำประเทศไทย Top Employers Thailand สองพันยี่สิบสอง เป็นผลมาจากการพิจารณาคัดเลือกอย่างมีหลักเกณฑ์และโปร่งใส โดย Top Employers Institute ประเทศเนเธอร์แลนด์ เข้ามาตรวจสอบพิสูจน์และประเมินอย่างละเอียด ทั้งเรื่องนโยบายและกลยุทธ์ในการบริหารและดูแลบุคลากร กระบวนทัศน์และระเบียบปฏิบัติที่ใช้ การประเมินผลและการพัฒนาพนักงาน ตลอดจนการนำเทคโนโลยีมาใช้ดูแลพนักงาน อันเป็นเครื่องยืนยันถึงความเป็นนายจ้างดีเด่นประจำประเทศไทย ที่มีวิสัยทัศน์กลยุทธ์ตลอดจนการดำเนินงานและการบริหารดูแลพนักงานอย่างมีประสิทธิภาพ และโดดเด่นเทียบเคียงกับองค์กรชั้นนำระดับโลก
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ TNN ข่าวดึกนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ